สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทเอกราชมารวโน รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีครับ ก็ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็ขอสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ปีปีนี้นะครับเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ ก็ช่วงเทศกาลนะครับ ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีนะครับ ก็นำโดยท่านผู้กำกับนะครับพันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับนะครับ ได้ฝากข้อห่วงใย มานะครับ ก็ในช่วงเทศกาลจะมี ทุกท่านนะครับ จะเดินทางออกไปต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้อยู่บ้านหลายวันหรือออกไปเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ก็ฝากความห่วงใยนะครับ เรื่องการปิดประตูหน้าต่างนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่องการถอดปลั๊กปิดสวิตช์ไฟก็ดำเนินการนะครับ เพื่อป้องกันเหตุเพลิงไหม้ในช่วงที่ท่านไม่อยู่นะครับ ถ้าหากท่านยังรู้สึกไม่วางใจนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ได้มีโครงการ ฝากบ้านนะครับ ไว้กับตำรวจ คือท่านสามารถ มาฝากนะครับ ได้ที่สถานีตำรวจใกล้บ้านท่านนะครับ ทุกที่นะครับ ทุกที่ในประเทศไทยนะครับ โดยช่องทางการติดต่อนะครับ ก็สามารถโหลดแอปฝากบ้าน สี่จุดศูนย์ ท่านเลือกหรือไม่ท่านก็สามารถที่จะ เข้ามาที่สถานีนะครับ หรือโทรศัพท์เข้าไปที่สถานีตำรวจได้นะครับ มีอีกช่องทางที่ท่านสามารถจะ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดูแลท่านนะครับ โหลดแอปพลิเคชันนะครับ Police I Love You นะครับ หรือว่าโทรหา หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ทุกทั่วประเทศนะครับ ใช้ได้นะครับ ครับสำหรับข้อห่วงใยของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย คือการเลี้ยงสังสรรค์นะครับของ ทุกบ้านทุกพื้นที่นะครับ ก็มันจะมีเรื่องหนึ่งนะครับที่ได้รับการร้องเรียนมามากที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดังนะครับ ก็ขอให้มีความเกรงอกเกรงใจเพื่อนบ้านนะครับ บางบ้านมีเด็กเล็กนะครับ มีผู้สูงอายุนะครับ หรือว่ามีคนป่วยผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ก็ เกรงอกเกรงใจนะครับ เขาอาจจะนอนไม่หลับนะครับ เดี๋ยวคิดว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ ก็ ก็เกรงใจเกรงใจด้วยนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ อยู่ด้วยกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ส่วนอีกเรื่องนะครับ เวลาเราดื่มสุรานะครับ ก็บางทีอาจขาดสตินะครับ มีการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกาย ถึงขั้นเลือดตกยางออกนะครับ ไอ้นี่เป็นเรื่องที่สองที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ดื่มสุราอย่างมีสติ หรือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่ควรดื่มสุรานะครับ แต่ถ้ามีเหตุหรือว่ามีเหตุทำร้ายร่างกาย ให้รีบแจ้งมาที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสถานีนะครับ จะเร่งไป ช่วยแก้ปัญหาให้ท่านนะครับ ไประงับเหตุนะครับ สำสำหรับข้อห่วงใยที่มีอีกนะครับ ก็คือเรื่องของการจุดพลุนะครับ พลุดอกไม้เพลิงนะครับ ยิงขึ้นฟ้านะครับ มันก็มีความเสี่ยงนะครับ หนึ่งคือเสียงดัง สองคืออาจจะตกลงไปในที่ที่ก่อให้เกิดไฟได้ง่ายนะครับ อาจจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับ ก็รณรงค์นะครับ ลด นะครับ หรือว่าเลิกนะครับการจุดพลุดอกไม้เพลิงนะครับ ส่วนเรื่องที่สี่นะครับที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้านะครับยิงเมื่อเราเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ย กระสุนปืนนะครับ วิถีเนี่ยก็จะตกลงมาสู่พื้นดินนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ มันไม่ได้เป็นที่โล่งนะครับ เป็นที่ชุมชนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะตกไปทำลายทรัพย์สิน หรือว่าไปทำลายชีวิตทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะครับ ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีนะครับ ก็ อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ งดนะครับ งดการยิงปืนขึ้นฟ้า ถ้ามีนะครับก็ให้แจ้งเข้ามานะครับ ผมสัญญาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนะครับ จะเข้าไประงับเหตุโดยเร็วที่สุด และดำเนินการจับกุมตัว ผู้ที่ก่อเหตุนะครับ และ จะ ส่งนะครับประวัติของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยไปยัง นายทะเบียนนะครับ เพื่อระงับใช้การ อาวุธปืนต่อไปนะครับ ครับสำหรับความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ ก็ทาง สถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีนะครับ ได้ตั้งจุดตรวจนะครับ ทั้งป้องกันอาชญากรรมนะครับ และตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับ รวมถึงกวดขันวินัยจราจรนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับก็มี ผู้ ฝ่าฝืนนะครับจำนวนมากนะครับ ก็อยากประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เมาไม่ขับนะครับ แล้วก็ส่วนคนที่คิดจะมาก่อเหตุร้ายในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้พึงระลึกไว้นะครับ ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ คอยจับตาดูคุณอยู่นะครับ ตอนนี้บนท้องถนนนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยจุดจุดของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นจุดบริการประชาชนนะครับ ก็ง่วงนะครับ ก็สามารถจอดแวะพักได้นะครับ มาล้างหน้าล้างตา ถ้าหิวนะครับ ก็มีขนมนะครับ เล็กๆน้อยๆมีเครื่องดื่มนะครับ กรณีรถรู้สึกว่าขัดข้องนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ช่างนะครับ ที่คอย standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไว้ที่จุดบริการตามจุดต่างๆ ที่ท่านขับผ่านนะครับ ครับ สุดท้ายนะครับก็ขอฝากช่องทางการติดต่อกับสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีนะครับ เรามีเพจ Facebook นะครับ ชื่อสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีครับ มี ไลน์ Official Account นะครับ ก็ระวังแก๊ง call center เอาไปหลอกนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ได้จากเพจสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็เกือบ สองหมื่น คนแล้วนะครับ ก็หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ครับ ครับ ขอบคุณครับ